มื้อนี้ได้น้ำพริกจ้า กับข้าวแลงได้น้ำพริก มาพี่น้องกินข้าวนำกัน นี่ป่นปลาดุก เมื่อวานก็อ่อมปลาดุก มื้อนี้ป่นปลาดุก จักสิกินหยัง เบื่อกับข้าว ป่นปลาดุกลวกผัก กับข้าว เสียเขามาดีดี บ่เห็นกินจักเทื่อ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
10 20
กินพอนอนหลับ กินหยังก็แล้วล่ะ พากันหยังถูเฮือน บ่เผ็ด ซ้ำนี่บ่
อืม
น้ำเต้า ลวกผักกาด คุยเอา แล้วเบิด น้ำพริกผักลวกเนาะ อาหารแลงจั่งค่อยบ่อ้วน <laughs> จั่งค่อยบ่มีไขมัน บ่ค่อยมีอาหารผัดเนาะจะกินบ่ค่อยมักกินผัด มากินอาหารพื้นบ้านเรา น้ำพริกผักลวก ติดตาม <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ กินข้าวอยู่กระจำ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้า มาเด้อผู้ใดมักน้ำพริก น้ำพริกผักลวก อาหารบ้านๆเรา กินง่ายอยู่ง่าย คุยเอามันสิบ่เบิด